รายได้ของผมใช่ไหมฮะ ผมได้รายได้จากการขายสินค้าของทางบริษัทครับ ซึ่ง ทางเขาก็จะเป็นคนสรุป
หมายอย่างนี้ครับ ผมอธิบายว่าในข้อสัญญาเนี่ย บริษัทเนี่ยจะมีการจ่ายค่าตอบแทนให้คุณกันนะครับ เป็นรายเดือนตามข้อตกลงในสัญญานะครับ แต่แต่ว่าทางคุณกันเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นแม่ทีมในการขายเลย นะครับ แต่การแต่ข้อรายได้มาจากข้อตกลงในสัญญาที่จ่ายเป็นรายเดือนเท่านั้นเองครับ
ไม่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์แน่นอน
ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าใน ในทีมไม่ใช่ครับ
แล้วการจ่ายรายเดือนนี้ตรงเอ่อยอดเท่ากันทุกเดือนป่ะครับ
อ่า
การจ่ายรายเดือนยอดตรงเท่ากันทุก
ขอคำถามอีกทีครับ
ยอดตรงเท่ากันทุกเดือนไหมครับ
เดือนไหมครับ
เพราะว่าถ้าบอกว่าถ้าไม่ใช่เปอร์เซ็นต์
รายได้ทางบริษัทจะเป็นคนส่งสรุปมาให้ทางผมครับ แล้วก็มีการทำ เป็นรูปแบบในการรับเงิน
หักหักภาษีหรืออะไรต่างๆเนี่ยยอดตรงทุกเดือนไหมฮะ
ได้ครับ อย่างถูกต้องครับ
หักภาษีหักนู่นหักนี่ยอดตรงทุกเดือนไหม
ยอดตรงทุกเดือนครับ กำลังเก็บข้อมูลเพื่อส่งให้กับทางการได้ทำ
อาจารย์เมื่อสักครู่บอกเดือน
ข้อมูลได้อย่างถูกต้องที่สุดครับ
จ่ายได้
ผมไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทครับ เป็นผู้รับจ้างไม่ใช่ลูกจ้าง
คือคืออย่างนี้ครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยทางบริษัทของคุณกันที่ไปทำสัญญารับจ้างกับ The iCon เนี่ยก็จะมีการส่งใบแจ้งหนี้ไปในแต่ละเดือน นะครับ แล้วก็แล้วก็รับรายได้มา เท่านั้นเอง นะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าคุณกันไม่ได้เป็นแม่ทีม ไม่ได้ได้รับรายได้จากเปอร์เซ็นต์การขาย แต่ว่าได้รับรายได้จากบริษัทตามสัญญาว่าจ้าง